ลังเลระหว่าง Aion Y Plus Premium ตัว สี่เก้าศูนย์ กับตัว สี่หนึ่งศูนย์ เลือกคันไหนดี เดี๋ยววันนี้เล่าให้ฟังค่ะ ออกต่างจังหวัดบ่อย อยากนานๆชาร์จที เดินทางไกล แนะนำ Aion Y Plus Premium ตัว สี่เก้าศูนย์ ค่ะ วิ่งได้ สี่ร้อยเก้าสิบ กิโล ระยะทางไกลกว่ากันเยอะ ขับมันเที่ยวสนุกไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเตอรี่ ต้องตัว สี่เก้าศูนย์ วิ่งน้อย ใช้ในเมือง อยาก save งบ ต้องคันนี้เลยค่ะ Aion Y Plus Premium ตัว สี่หนึ่งศูนย์ วิ่งได้ สี่ร้อยสิบ กิโล สี่หนึ่งศูนย์ มีที่ปัดน้ำฝนหลังนะคะ แต่สบายใจได้ปรับนอนได้ทั้งสองตัว สายเที่ยวไม่ต้องกังวล เพราะ Aion Y Plus ของเรารองรับ วี ทู แอล ทั้งสองตัว และที่สำคัญไฟบ้านดับน้องก็ช่วยได้นะ เลือกได้หรือยังว่าเราเองเนี่ยเหมาะกับคันไหน ระหว่าง Aion Y Plus สี่เก้าศูนย์ Premium กับ Aion Y Plus สี่หนึ่งศูนย์ Premium ถ้าเลือกได้แล้ว ทักหานุ่นค่ะ ทิ้ง contact ไว้ให้ข้างล่างนะ และที่สำคัญใครมีคำถามอยากรู้อะไรเพิ่มเติม เม้นไว้ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวนุ่นมาทำคลิปตอบให้ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นุ่นด้วยนะคะ บ๊ายบาย